ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐีของช่อง Lucky Toy เกมเศรษฐีนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมาอยู่ในช่วงเดี่ยว 4 นะครับ เอามินว่าชุดว่ายน้ำเวอร์ชัน EVO นะครับ มาเดี่ยว 4 บวกกับหมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับ ที่เราเนี่ยทำการปิดมาแล้วนะครับ หมดไปที่1ไม่ใช่ 1 อะไรล่ะ 5,100 เพชรนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่อวยนะครับ เกมอวยนะ ใครที่ปิด มากกว่า ประมาณ 8,000 ขึ้นไปอ่ะเริ่มแบบค่อนข้างที่จะปิดเยอะแล้วนะครับ <laughs> หรือว่ามีครับมีคนที่ปิดจนไปถึงหลักหมื่นกว่าก็มีนะ ผมเห็นเยอะเลยอ่ะ ส่วน เซตจี้ที่เราจะใช้นะครับ อันนี้มันจำเป็นจริงๆนะ จริงๆอ่ะผมไม่อยากจะใช้กับดัก spy ครับ แต่มันมีออฟตัด 70 เว้ย แล้วที่อื่นมันไม่มีออฟตัดอะ <laughs> แล้วออฟตัดช่วงนี้มันหายากอะคุณดู ต้องเข้าใจเลยนะ คือแบบเดี๋ยวจะมีคนมาทวงว่าเอ้ยทำไมถึงใส่กับดัก spy อะไรเงี้ย <laughs> มันต้องมีอยู่แล้วแหละ <laughs> ผมว่า ต้องเอามาเพื่อตัดการนะครับ ไม่งั้นคิวเขายากนะคนดูเดี๋ยวสี่มันต้องรวดเร็วทันใจนะครับ ไม่งั้นเราตุยก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันนะครับเซตก็ประมาณนี้แหละ เอา เขาเรียกว่าดัดแปลงไปแล้วกันนะครับ เพราะมันไม่มีตัดการ์ดจริงๆเว้ยจริงๆก็ไม่ได้อยากใส่กับดัก spy หรอก แต่มันก็ดีครับ เผื่อเจอมิเนอร์ว่าอะไรเงี้ย เอาสปริงมาดั้งมาตั้ง มาดั้งอะไร <laughs> เอาสปริงมาตั้งไว้ที่เรายืนเมื่อจบ turn นะครับ ถ้ามันออกนะ โอเค เดี๋ยวถ้าออฟตัดการ์ดมามีแบบให้รูดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็รูดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ โอเค เราก็มาเจอกับ ตัวใหม่ด้วยนะ บาริมีแกะเวอร์ชัน EVO นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปส่องจี้เขาดูนะส่องจี้เลย โบ๊ะเข้าไป ก็ถือว่าโหดนะ โหดเลยนะครับ
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
โอเค โอเค เราก็ประมาทไม่ได้ทั้งหมดนั่นแหละ เพราะเขามีจี้ดูดด้วยไง แต่เมื่อกี้ที่ทดลองไปหนึ่งตานะครับ ตอนยังไม่ได้อัดคลิปอ่ะ คือเราโดนดูด3ช่องของออฟจี้ฝ่ายตรงข้ามไปเว้ย แล้วมันไม่กันนะครับ 85 เปอร์ไม่ออก ทะลุเลย โอ้โห จะบ้าตาย และอีกอย่างคือแบบออฟผมมันไม่มีออฟป้องกันไว้เส้นเนี้ย เดี๋ยวถ้าออฟป้องกันมากับตัดการ์ดมาผมก็เอานั่นแหละ แบบเลือกนะ วงเล็บว่าต้องเป็นแบบเลือกนะครับ หรือว่าแบบตายตัวไปเลยอะไรเงี้ย ถ้าป้องกันก็คือป้องกัน ตัดการ์ดก็คือตัดการ์ดอะไรเงี้ย ผมก็จะเอานะแบบนั้นอะ ถ้ามันไม่ตายตัวมันก็ไม่น่าสุ่มครับจริงๆเรารอถ้าแบบสุ่มอะรอออฟฟรีไม่ดีกว่าที่มันแบบให้ login หรือว่าเล่นใน part อะไรเงี้ย มันยังจะดูดีกว่าครับมันยังจะแบบคุ้มกว่า <laughs> มันยังจะดูดีกับคุ้มกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจกันดีๆนะครับเลือกบริโภคแล้วกันนะคนดูนะ เลือกบริโภคแล้วกันนะครับ นึกว่าจะเบิ้ลอีกโห
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
โอเค ตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีเอฟเฟกต์พื้นที่นะเขาคงจะไม่ดูดเราเข้าหรอก โอเค โบ๊ะไปหนึ่งทีแต่ไม่ทำลายเต่านะ <coughs> ไม่ทำลายเต่านะครับ ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับดักไว้ก่อน เขาน่าจะมาแถวกลางใช่ไหม <laughs> เราจะประมาทมาริบีแกะไม่ได้เลยคนดู โล่เราทะลุอย่างไวเลยถ้าโดนเขาแบบ ซัด combo นะครับถ้าโดนเขาซัด combo นะ กลับเมืองรัวๆนี้ร้องเลยนะครับเดี๋ยวดูนะ เราจะทะลุหรือเปล่าเนี่ย แต่ป้องกันเรามีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มันอุ่นใจนิดเดียวแค่นิดเดียวนะต้องบอกว่านิดเดียวนะครับ เขาสร้างแลนด์มาร์คแล้วด้วยดูดิ โหเมืองเขาเต็มว่ะเพื่อน โห โดนแล้วไงเห็นไหม เนี่ยโล่เราไปหมดเลยครับทะลุยันหมวกเห็นไหม โล่เรามีทั้งสองขั้นน่ะทะลุยันหมวกหนึ่งขั้นน่ะคนดู นี่แหละครับอันตรายจริงๆนะก็บอกอยู่ครับว่าประมาทไม่ได้เลยนะประมาทก็คือตุยครับ ประมาทเท่ากับตุยครับ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหโดนแล้วอ่ะ <laughs> พี่เขาโดนแล้ว <laughs> พี่เขาโดนแล้ว โอ้โห เกินปุยมุ้ยอ่ะ เอ้ยเพื่อนอย่ามาแถวกลางนะเดี๋ยวตายกันหมดนะเพื่อนเดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะ เขาจะมาแถวกลางเหรอ เอาแล้ว เดี๋ยวก็ตายแถวกลางกันหมดหรอกเพื่อน <laughs> เนี่ยทอยก่อนๆก็เสียเปรียบเนี่ยแหละครับน่ากลัวนะ ทอยหลังครับมีโอกาสคิวได้ไง โอ้โห นั่นไงเพื่อนโดนสปริงนะเพื่อนโดนสปริงนั่นน่ะเรียบร้อยไง เพื่อนโดนสปริงเหรอเพื่อน โอเค โบ๊ะเข้าไปโอ้โห ไม่สร้างเมืองเลยเว้ย โอ้โหไม่เบิ้ลสองอีก งานเรางอกแล้วเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ยอด
โอเค เรากันไว้ตรงนี้แล้วกันครับ ต้องกันไว้ก่อน
4
โอเค เขาได้4นะ
เสี่ยงดวง
ถือว่าได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ก็ใช่ว่าจะปลอดภัย <laughs> ได้อยู่ก็ใช่แปลว่าจะปลอดภัยนะเพื่อน นั่นไง เห็นไหม ทอยไม่แม่นนี่ โอ้ ทอยไม่แม่นเลยเว้ย จริงเนี่ย ดูดิ เฮ้ย คุมเต๋าเราก็อัดมาแล้ว เนี่ย ลูกเต๋าใหม่เราก็ซื้อนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เหมือนกับมันไม่ช่วยเลยครับ ไม่ช่วยอะไรเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เหมือนกับไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลยครับ เราพูดกันแบบตรงๆนะ
ฟังก์ชันพิเศษ
เนี่ยถ้าโดนเสกเป็นหุ่นกระบอกก็จบเลยครับ กับดักสปายเราไม่ทำงานด้วย บอกเลย แต่โชคดีไปนะว่าแบบยังไม่โดนเสกเป็นหุ่นกระบอกอะ่ะ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
โอ้ ไม่โดนเสกหุ่นไล่กาด้วย โอ้ โชคดีนะครับ โชคดี ก็ถือว่าโชคยังช่วยนะ แต่ว่าถ้าเขาสร้างแลนด์มาร์คได้อะไรเงี้ย แล้วก็กลับไปที่หัวมุมก็มีโอกาสตุยได้เหมือนกันครับ นั่นแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่าหลุมดำ dimension มันก็มีโอกาสกลับไปได้ไง โอเค ใครจะไปทอย4กับ2แล้วเพื่อน <laughs> ไป 12นู่น
12 ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ไม่เสี่ยงนะครับ ไม่เสี่ยง ไม่ขอเสี่ยงอะไรทั้งนั้น มาตรงนี้แล้วกันครับ นั่นแหละ อ่ะ
ไม่นะ
เดี๋ยวจะพาเข้าไป ตรงนี้แล้วกันครับ ต้องย้ายก่อนไง
ตาฉันแล้ว
ย้ายก่อน ย้ายก่อน 2มา
ดับเบิล2
โบ๊ะเข้าไป นั่นแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
ย้ายอีกรอบ
ไม่นะ
ย้ายอีกรอบ ย้ายอีกรอบ งั้นมาตรงนี้ นี่ ทำลายเต๋าไปหนึ่งทีดิ สวยงามครับ ทำลายเต๋า เล่นเราซะหมดป้องกันเลยเนี่ย เหลือแค่กับดักสปายที่มันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ <laughs> ต้องคิดเยอะเพื่อน
ยอด
กู้มา โอ้โห ตึงจัดแบบนี้ กันไว้ตรงนี้แล้วกันครับ เผื่อเขาวาร์ปมาหาเรา นะครับ ในจังหวะที่มันออกนะ กากบาทมันออก เขาก็จะวาร์ปมาตรงนี้ไม่ได้ โอเค เรียบร้อยครับ เขาสงสัยลืมดูแน่นอนอ่ะ ลืมดูที่เต่านะครับ
ฉันคือสุดยอด
เขากะจะเบิ้ล2นั่นแหละ แล้วไม่ได้กดคู่ขี้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวอีกสักตาแล้วกันนะครับ อีกสักตาหนึ่งนะ โอ้โห มาไวเนี่ย รอบ2เนี่ย เอ๊ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เหมือนกับ คุ้นๆนะ พาทอย
คนที่สาม
นามสกุลบ้านพาทอยใช่ไหม
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
รอบนี้เจอตึงๆแบบ ตึงเปี้ยเลย <laughs> ตึงเปี้ยเลยนะ โอเค โอเค รอบนี้เจอตึงเปี้ยอยู่นะ อยากจะบอกว่าเจอตึงเปี้ยนะครับ
มาร์ค
ก็พยายามหาทางรอดนะครับ <laughs> คอทอย2 ออก 5ใช่ไหม แรกๆเหมือนกับในความรู้สึกผมนะ อันนี้รีวิวแบบความรู้สึกล้วนๆนะครับ ตั้งแต่เล่นหมวกนี้มาครับ ก็รู้สึกว่าแบบช่วง2 turn ก่อน2 turn หลังอะ ใน turn แรกนะครับ มันเหมือนจะทอยไม่แม่นมากๆเลยครับ
6
ทอยไม่ค่อยแม่นเลยอะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับ ถ้าเป็นเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ผมหรือว่าผมรู้สึกไปเองวะ <laughs> แต่มันทอยไม่แม่นจริงๆนะ ทั้งที่แบบเราก็ควบคุมเต่ามายัดใส่อะไรเงี้ย ลูกเต่าก็ลูกเต่าใหม่นะ แล้วตัวมันก็ยังไม่ได้เก่าอะไรขนาดนั้นที่แบบว่า
10
ทอยจะไม่แม่นเลยอะไรเงี้ย
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
ก็เหมือนรู้สึกว่าแบบ มันไม่แม่นเอาซะเลยครับ
โอ้
<laughs> ยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ ในความรู้สึกนะครับ
สร้างแลนด์
ว่าได้หมวกมาแล้วทอยแม่นไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่แน่นอนแหละครับว่าไอ้หลัง2 turn บวก 10% เนี่ยมันแม่นขึ้นอยู่แล้วครับ แต่ก่อนจะบวก 10% นี่แหละครับ เรามาคอมเมนต์กันดูนะ โอเค
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
เดี๋ยวจะมาตรงนี้
ตกลง
แล้วก็ขอตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวดูนะว่าจะทอย2แม่นหรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
โอ้
4
ทอย2ออก4อีกแล้วอ่ะ
เสี่ยงดวง
เนี่ยถ้าไม่ได้นี้ช่วยก็ตุยเหมือนกันนะครับ
โอ้
<laughs> โอเค ทำลายเขาไปก่อนครับ ทำลายหมอกไปก่อนนะ ทำลายหมอกหรือควันไปก่อน โอเค ปึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอกันไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
Double 4ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูซิเขาจะไปไหนวะ เอ้าทำไมเพื่อนไม่กันไว้ตรงนู้นล่ะเพื่อน <laughs> กันไว้ที่หมอกก็ดีเหมือนกันนะ
สร้างแลนด์
นะเมืองเราขุดดีนะครับ ขุดดีใช้ได้นะเนี่ย โอเค เขาเลือกไปหาฝั่งนู้นนะ <laughs> มาหาเราก็ได้นะเนี่ยพากับดักสไปมามันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ถึงแบบจะไม่ค่อยอยากจะพาสักเท่าไหร่หรอกแต่มันก็ มีข้อดีครับข้อดีมี ถ้ามันติด ในกรณีที่เอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามไม่มีนะของไอจูนี่นะ ถ้าไม่มีอันนี้นะครับก็สามารถป้องกันได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เอฟเฟกต์ในพื้นที่มันมีกันหมดแล้วไงใน meta ใหม่ๆนะครับ ซึ่งไอ้ป้องกันแบบนี้มันก็ช่วยได้นิดนึงแล้วกันไม่เชิงว่าแบบช่วยได้ 100% นะครับ
12
ต้องอธิบายกันนะเผื่อแบบมีผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นใหม่ก็มีนะครับผู้เล่นใหม่ก็มีอะไรเงี้ย ต้องอธิบายบ่อยๆนะครับคนที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วขอร้องอย่าเบื่อกันนะ <laughs> ที่ผมอธิบายเพราะว่า คือหลักๆแล้วมีผู้เล่นหลายประเภทครับแบบผู้เล่นเก่าแบบสมัยนู้นสมัยปังปอนนกลับมาเล่นป่านนี้อะไรเงี้ยกลับมาเล่นในยุคนี้ หรือว่าแบบผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยกลับ มาดาวน์โหลดมาดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มาเล่นเขาอาจจะยังไม่รู้แนวทางนะครับบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบ พวก อะไรนะตัดเต๋าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบทำลายเต๋ามันคืออะไรอะไรเงี้ยผมก็มีอธิบายไว้นะครับ เผื่อแบบบางคนเขายังไม่รู้จริงๆอะครับ แบบคนที่รู้แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ <laughs> ผมอยากอธิบายเป็นความรู้ไว้นะครับแบบคนที่ ไม่ได้ทันในเมตานี้นะครับ
2
โอเค ทอยไม่แม่นเอาซะเลยว่ะเพื่อน
4
ทอยไม่แม่นอย่างหนักเลยอะคนดู เทิร์นต่อไปผมน่าจะทอยแม่นขึ้นใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> รู้สึกทอยไม่แม่นเลยเว้ย นั่นไง นั่นแหละ โดนแล้วไงเพื่อนโดนแล้ว โดนแล้วเพื่อน ดีนะที่ตัดไฟอ่ะ
2
ไอ้ฝั่งนู้นก็เล่นหมอกอย่างเดียวเลยครับ <laughs> เล่นหมอกอย่างเดียวเว้ย เบิ้ลดีจัดเว้ย โอ้โห หมวกไทเทใบเก่าก็เบิ้ลดีจัดอะดูดิ เกินหน้าเกินตาหมวกใหม่อะ อุตส่าห์ทำแบบ limited มาซะด้วยนะ แต่ limited มันไม่เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนนะ บางคนบอกว่า เอ้ย บางคนแบบทอยไม่แม่นเพราะไม่เปลี่ยนเป็น limited หรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ ค่าเปอร์เซ็นต์มันก็เท่ากันนั่นแหละ
ชั่นพิเศษแสดง
เราอย่าไปคิดว่า limited กับไม่ limited นะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของ ผู้ที่อยากจะเลือกนะครับ ว่าอยากใช้เวอร์ชันไหนมากกว่านะ มันไม่เกี่ยวกับว่า limited หรือไม่ limited นะครับ โอเค แต่เขามาวางหมอกเราหมดแล้วเว้ยเพื่อน
แลนด์มาร์ค
โอเค โอเค ขอทอยแบบสดๆแล้วกันนะครับ ดูดิ ก็ยังไม่แม่นนะเพื่อน
ไม่นะ
ยังไม่แม่นเลยนะครับ ต้องพูดกันตามตรงนะ โอ้โห กันเขาเบิ้ล2ก่อนแล้วกัน กันเขาเบิ้ล2ก่อนนะ ตัวโน้นเขาก็แบบ <laughs> ดูดิ กระท่อนกระแท่นกันหมดเลยว่ะ แต่แบบทอยไม่แม่นจริงๆนะเนี่ย พูดจริงจังมากเลยนะครับ จริงจังแบบสุดๆเลยนะครับ ว่าทอยไม่แม่นจริงๆ โอ้โห
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
เพื่อนใจเย็น <laughs> อย่าเพิ่งทำเราเลยเพื่อน
เย้ คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
โอเค
ตกลง
ได้กลับรัวๆเลยนะเนี่ย ใจเย็นดิเพื่อน เขาตามเราได้เหรอ ตามกากบาทได้ใช่ไหม นั่นไงมาแล้ว ลามมาตรงนี้แล้วนะครับ <laughs> ก็ลามมาตรงนี้แล้ว โอ้โห เบิ้ล2ดี โอ้โห มันเกินหน้าเกินตาไปแล้วว่ะเพื่อน จริงๆนะ มันเกินหน้าเกินตาของแบบ หมวกอันใหม่ไปนะ รู้งี้ผมใช้หมวกอันใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> ถ้าเอาเลือกเรื่องของความทอยแม่นอะ ถ้าจะเลือกเรื่องของความทอยแม่นนะ โอ้โห นะครับ ผมไม่ได้แบบจะว่าร้ายหมวกใหม่นะ หมวกใหม่มันก็ดี แต่ว่าเหมือนกับของผมมันไม่ค่อยอวยหรือยังไงครับ <laughs> ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะ มันเหมือนไม่ค่อยอวยหรือยังไง อะไรยังไงสิ เนี่ยมันเพิ่งจะทอยแม่นเนี่ย
โอ้
มาทอยแม่นในจังหวะแบบนี้เนี่ยนะ ขอไปตรงไหนเดียตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค
ไม่นะ
โอ้โห เรามาตุยตรงนี้อีกแล้วโอ้โหโดนฟองเลยเพื่อน
2
นั่นไงโดนไปดิดิชาร์จไปดิเพื่อน
4เสี่ยงดวง
แต่แบบสปริงผมหายไปเว้ยใช่ไหม เอ้าหายไปตอนไหนวะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวโดนเรียกหมดเลยทีนี้เป็นไงล่ะเพื่อน โอ้โหโดนเรียกว่ะ
ไม่นะ
โดนพี่เขาเรียกว่ะ ผมต้องเบิ้ล2ให้ได้ก่อน
2
โอเค เบิ้ล2ได้
ไม่แล้ว
ปึ๊บ เบิ้ล2ได้4ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้
ฉันแล้ว
โอ้โห งานหยาบแล้วคุณดู งานหยาบแล้ว5นั่นแหละ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ผมต้องทำลายตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะมาตรงนี้ โอเค
12
พี่เขาจะแปลโล่เหรอ <coughs> ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นๆนะเพื่อน <laughs> เพื่อนใจเย็นๆนะเอาสร้างโล่ติดดีจังวะเฮ้ย ติดดีเกินไปเพื่อน โอเค ยังไงต่อยังไงต่อสิ แน่มีกลับเมืองมาอีก ยังไงเพื่อนยังไง ยังไงเพื่อน วางดีๆนะบอกก่อนนะ ปึ๊บ โอ้โหไม่เบิ้ลว่ะ ไม่เบิ้ลว่ะ
ไม่นะ
ทำไมไม่เบิ้ลวะเพื่อน โบ๊ะเข้าไปตรงนี้
โอ้เย่
โอ้โหเขาเลือกได้ไงเขามีสัญลักษณ์กากบาทเยอะ โดนแล้วไงโอ้โห ตายเลยนะครับแบบนี้
ไม่นะ เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
โอเค เหตุเกิดจาก หมวกมันไม่ค่อยทำงานนะครับไม่ออกทอยไม่แม่นด้วยนะครับ หรือว่าใคร ที่เจอปัญหาเดียวกันก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบาย